ในโลกศตวรรษที่ 21 ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีที่หลากหลายทั้งเรื่องการเรียนไปจนถึงการทำงาน เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียน สังคม และตลาดแรงงาน ทั้งในปัจจุบันและอนาคตจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้การจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะและคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 นักเรียนไม่ต้องเรียนแบบท่องจำเหมือนเมื่อก่อน แต่จะให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ โดยออกแบบและลงมือทำตามความถนัดความสนใจ โดยมีครูเป็นผู้ช่วยให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนอย่างต่อเนื่อง ให้นักเรียนได้เข้าถึงสื่อและเทคโนโลยีที่มากขึ้น และแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลายค่ะ
ความเคารพ สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ วันนี้นักเรียนห้องป .6 คะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาพื้นที่ที่มีเส้นเทมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ในชีวิตประจำวันอะไรบ้างที่มีพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ลูกบิดครับ
ลูกบิดตอบลูกค่ะกล่องไฟฉายตอบลูก
กล่องยากันยุง
กล่องยากันยุงกล่องใส่ของ กล่องใส่ของอ่ะต่อไปรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างที่เป็นพื้นที่รูปว่าว
ว้าว
ค่ะว่าวที่เราใช้วิ่งกันใช่ไหมเคยวิ่งว่าวใช่ไหมเคยทำว่าวใช่ไหม
เคยค่ะ
โอเค ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ต่างหู
ต่างหู
จี้
จี้หัวเข็มขัดจี้ข้อแขน จี้แหวนจี้สร้อยใช่ไหมคะโอเคเมื่อวานคุณครูให้นักเรียนไปเตรียมสิ่งของมาคนละ1อย่างที่เกี่ยวกับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสขนมเปียกปูนและลูกว่าวไหนโชว์ของขึ้นหน่อย โอเคเอามาทุกคนนะคะเยี่ยมมากโอเคค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะที่มีเส้นเทมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็สี่เหลี่ยมลูกว่าวนักเรียนจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมนี่ครูอันนี้รูปสี่เหลี่ยมอะไร
ลูกว่าวค่ะ
ถ้าคุณครูลากเส้นเทมุมนะคะ อันนี้เส้นที่1นะคะ มาจบตรงนี้ต่อไปเส้นที่2เสร็จปุ๊บ เราจะตัด รูปนี้นะคะ ออกเป็นสองชิ้นก็คือเห็นรูปไหมคะ อันนี้ชิ้นแรก อันนี้ชิ้นที่2ตัดออกมาแล้วให้นักเรียนนะคะ นำมาประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะขอตัวแทนนะคะ ออกมาแปะให้เพื่อนดูนะคะ เชิญค่ะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย
รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เมื่อคุณครูลากเส้นทแยงมุมนะคะ ลงมานะจากมุมนี้ไปมุมนี้นี่คือเส้นทแยงมุมเส้นที่1แล้วก็ลากจากมุมนี้มาหามุมนี้คือเส้นทแยงมุมเส้นที่2จากนั้นคุณครูก็จะตัดเหมือนเดิมตามรูปนะคะ ก็คือตัดออกเป็นทั้งหมด2ชิ้นนะคะ มันก็จะได้3ชิ้นให้นักเรียนนะคะ ไปแปะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเคไหมคะ อันนี้รูปอะไรคะ
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านทุกด้านเป็นยังไงกัน
เท่ากันค่ะ
ทีนี้เหมือนเดิมนะคะครูก็จะตัดออก2ส่วนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะไปเรียงเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเคไหมคะ
ค่ะ
จากที่เพื่อนออกมาติดทั้ง3รูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวขนมเปียกปูนหรือว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทุกอันไหม
ทุกอันค่ะ
ดังนั้นนะคะเราจะสรุปได้ว่าพื้นที่ที่รูปสี่เหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ จะเท่ากับครึ่งหนึ่งของผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ ดังนั้นมันก็จะได้สูตรทั้ง3รูปนะคะ ออกมาเป็นเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมทั้ง3รูปนี้ใช้สูตรเดียวกันโอเคไหมคะ โอเคค่ะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 5 ครั้ง โอเค Are you ready?
Yeah.
Yes นะคะทีนี้คุณครูนะคะจะนำกล่องนะคะ1กล่องนะคะ มา วัดเส้นทแยงมุมนะคะโดยการใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งเส้นทแยงมุมก็จะตัดมาแบบนี้เลย เวลานักเรียนวัดนะคะ ก็ให้วัดที่เส้นที่1นะคะ แล้วต่อไปก็เส้นที่2เห็นตัวอย่างไหมคะ เห็นตัวอย่างไหม เส้นที่1ได้เท่าไหร่นะคะ คุณครูจะมีกระดาษให้นักเรียนเขียนวัดเส้นที่1ได้เท่าไหร่ เส้นที่2ได้เท่าไหร่ จากนั้นก็เข้าสู่หาพื้นที่ โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการนะคะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมตัวอย่างเช่น อันนี้รูปสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สูตรก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ นักเรียนวัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้าสูตรก็คือเศษ1/2วัดเส้นทแยงมุมได้เท่าไหร่ ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะมีเส้นทแยงมุมเท่ากันนะคะ ก็เป็นเศษ1/2คูณ10คูณ10นะคะ ผลออกมาที่ได้ก็คือ50ตารางเซนติเมตร ต่อไปนะคะจะเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปอะไร สี่เหลี่ยมรูป สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สูตรเดิมนะคะ เศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม ซึ่ง เส้นแรกเราวัดได้10เซนติเมตร เส้นที่2เราวัดได้22เซนติเมตรนะคะ หาสูตรออกมาเสร็จปุ๊บตอบหน่วยการหาพื้นที่ทุกครั้งอย่าลืมใส่หน่วย พื้นที่มีสูตรมีหน่วยก็คือตาราง โจทย์ให้เป็นเซนติเมตร ให้เป็นเมตร ให้เป็นวามา ก็เปลี่ยนตามโจทย์นะคะ แต่ว่าข้อนี้โจทย์ให้มาเป็นเซนติเมตร ดังนั้นเราก็จะใช้คำว่าตารางเซนติเมตร จากกิจกรรมที่เราได้เรียนมาวันนี้นะคะ มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป
3 รูป
1
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
2
รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
3
รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว
ทั้ง3รูปนี้มีเส้นทแยงมุมเป็นยังไงกัน เป็นยังไงกัน ตัดกันเป็น
มุมฉาก
ตัดกันไปคุณครูนะคะ จะใช้โปรแกรมสปินในการสุ่มตัวแทนของกลุ่มออกมาหนึ่งกลุ่มที่ 4 หรือ 5 5 ตบมือ เด็กออกมาเลยค่ะ นี่เราจะมาดูคะแนนที่เพื่อนๆได้ลากเส้นจับคู่ไปเมื่อกี้นะคะ ว่ากลุ่มที่ออกมาจะได้คะแนนเท่าไหร่เนาะ ดูนะคะของนภัสทับเพชรกลุ่มที่2ได้10เต็ม10ตบมือ ต่อไปหาไทยรัฐสมศรีกลุ่มที่เท่าไหร่ หาไทยรัฐกลุ่มที่เท่าไหร่4ได้คะแนน10เต็ม10ตบมือ และสุดท้ายนะคะ ตบมือค่ะ ไปค่ะ
สำหรับการเรียนรู้แบบ Active Learning ถือว่าตอบโจทย์การเรียนของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี เป็นการลดบทบาทของครูผู้สอน แต่เพิ่มบทบาทการเรียนของนักเรียนมากขึ้น ทำให้นักเรียนเกิดประสบการณ์ตรงของผู้เรียน เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนและครู ผ่านการนำเสนอ อภิปราย และแสดงความคิดเห็น ระหว่างครูและเพื่อน ดังนั้นการเรียนแบบ Active Learning จึงตอบโจทย์การเรียนของยุคปัจจุบัน ทำให้นักเรียนเกิดทักษะและคุณลักษณะที่จำเป็น นักเรียนเกิดความสนุกและความสุขในการเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการจัดการเรียนรู้ในการสอนแบบ Active Learning ค่ะ ขอบคุณค่ะ